สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ วันนี้ก็มาเจอกันแหมคลิปหนึ่งแล้วครับผม แต่วันนี้ เรามา เจอกันในบรรยากาศบ่อน้องหอย หลังจากที่ผมเคยลงไปคลิปหนึ่ง สำหรับเรื่องหอยโข่งใต้ที่ผมเพาะเลี้ยงเนาะ วันนี้เรามาติดตามกันว่า ที่มันไข่เนี่ย ลูกหอยที่ออกมาตอนนี้มันจะใหญ่กันแหมสักมอกใดเนาะหลังจากที่ เราเคยถ่ายตอนที่มันไข่ในระยะเวลาประมาณเดือนเกือบสองเดือน เรามาติดตามกัน ดูเลยครับ นี่นะครับบรรยากาศโดยรวม รอบบ่อหอย นี่ แต่คืนผมก็เล่น เอาผักกาดขาว มันกินเนาะ นี่นะครับ นี่คือไส้น้องหอย จะใหญ่กว่าหัวนิ้วมือ หน่อยเนาะ เนี่ย นี่ นี่ครับ เขาเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะจำลองธรรมชาติเลย นี่นะครับ นี่ นี่ ไส้โดยรวมครับผม จะออกใกล้เคียงกันหมดเลยครับ ไส้ ลูกหอยนะครับ ครับ ระหว่างในน้ำก็มีลูกปลา ปลาหางนกยูงลูกปลาสวยงามครับเลี้ยงไว้กินลูกน้ำ ป้องกัน ยุงมาไข่ ครับ นี่ก็แหมบอ มาดูบอนี่กันครับ ใส่ใกล้เคียงกันหมดเลยครับ เยอะอยู่ครับ น่าจะประมาณ ร้อยสองร้อยตัวได้อยู่ครับตีมันออกจากหางไข่มานะ ส่วนอาหารเขาก็ฮือ ตอนหัวค่ำเนาะ สองวันฮือเตือก็ได้ แล้วก็เป็น ผักที่เขากินได้ทุกชนิดครับผม ที่ น้องหอยเปิ้นกินกัน หรือจะเป็นอาหารเสริมก็เป็นพวกอาหารปลาดุก เป็นเม็ดนะครับ แต่เราต้องฮือหนักเนาะ ฮือหมก เสริมๆไปครับ นี่นะครับ นี่ลักษณะการ การที่เปิ้นออกจากหางไข่ นี่ อันนี้ออกไปหมดละ มีแล้วครับ ครับผมภาพโดยรวมครับ ก็ ฝากติดตาม ตัวนะครับผม เดี๋ยวผมจะมีคลิปอย่างใหม่ๆ หรือว่า คลิปแปลกๆ ผมจะได้เอามาลงให้พ่อแม่พี่น้องได้พอเห็นครับ ก็ สวัสดีครับ